ได้ข้อยุติจนได้นะครับ เรื่องของโบนัสไดกิ้นตกลงพบกันครึ่งทางครับ บริษัทจะให้โบนัส 7 เดือน บวกเงินพิเศษอีก 12,000 บวกอีก 3,000 เรื่องของพนักงานที่มีการอยู่มายาวนานเกิน 10 ปีขึ้นไป ขอเปลี่ยนจากการให้ทอง 3 บาทมาเป็นให้เงิน 50,000 บาทนะครับ โดยในวันนี้ 9 ธันวาคม 68 รัฐมนตรีแรงงานคุณตรีนุชให้สัมภาษณ์เองเลยนะครับ เรื่องของโบนัสไดกิ้นกับการเจรจาระหว่างบริษัทกับทางสหภาพแรงงาน ซึ่งเป็นการเจรจายาวนานทีเดียวครับกว่า 12 ชั่วโมง โดยเริ่มต้นเจรจาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมตอนบ่ายโมงตรง จนถึงวันอังคารที่ 9 ธันวาคม เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ในที่สุดก็ได้ข้อยุติเป็นทางออกร่วมกันสรุปได้ดังนี้นะครับ ข้อแรก บริษัทตกลงจ่ายเงินโบนัสประจำปี 68 ในอัตรา 7 เดือน บวก 12,000 บวก 3,000 บาท ข้อที่ 2 ครับ บริษัทตกลงปรับขึ้นค่าจ้างประจำปี 69 ที่ค่ากลางเกรด C ในอัตรา 3% ข้อ 3 สวัสดิการรางวัลสถิติการทำงานต่อเนื่อง เปลี่ยนระบบการจ่ายจากทองคำเป็นการจ่ายด้วยเงิน 10 ปีขึ้นไปอยู่ที่ 50,000 บาท ข้อที่ 4 ครับ บริษัทตกลงปรับเพิ่มสวัสดิการค่ากะจากเดิม 150 บาทต่อวัน เป็น 160 บาทต่อวัน ข้อที่ 5 บริษัทตกลงพิจารณากำหนดวันหยุดเพิ่มเติมในปฏิทินปี 69 วันหยุดเทศกาลสงกรานต์ 9 วัน และวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 9 วัน คุณตรีนุชรัฐมนตรีแรงงานบอกนะครับ ข้อตกลงมีอายุ 1 ปี ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 68 ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 69 ทั้งนี้พนักงานซึ่งเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน จะกลับเข้าทำงานตามปกติในวันนี้คือวันอังคารที่ 9 ธันวาคม 68 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกฝ่ายที่สามารถบรรลุข้อตกลงที่ดีร่วมกันในครั้งนี้ กระทรวงแรงงานพร้อมจะดูแลสิทธิประโยชน์ แล้วก็คุ้มครองแรงงานทั้งนายจ้างและลูกจ้างอย่างดีที่สุด พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับข้อตกลงสุดท้ายที่ออกมาเป็นการถอยคนละก้าวระหว่างตัวสหภาพแรงงานกับตัวของบริษัท บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ